เอาโอ้ยอุ้ย
โอ้ เฮ้ย
เก็บขึ้นมา
ไม่สนเว้ย
เอาโดนหัวกูอีก
แน่จริงตามมาซิ
โอ้โหซ้ำเติมกูจริง โดนผู้หญิงซ้อมถุยน้ำลายใส่หัวกูอีก
เออนี่นี่ อย่าไปยุ่งดีกว่านะมันก็ยังเด็กอย่าไปถือสาเลยเนาะแจ้งไปที่โรงเรียนก็ได้ให้พวกครูจัดการกันเองดีกว่าว่ารู้โอ้ดูแล้ว โอ้ย
อืม
เอาวะ ฮะ
อย่างนะเว้ย
อืมเนื้อ
ระวังนะเว้ย
เย้ลุยก่อนเลยอ๋อ
อ้าว ด้วยอ้าวโอ้ย
เฮ้ยจ้าโอ้ย
เฮ้ย
โอ้
มังกรฟาดหางก็มีด้วย
เฮ้ยเอา
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
สู้ผู้หญิงคนเดียวไม่ได้โอ้ย
เออ
นี่
มันกระทืบไม่เหลียวแลเลยโอ้โห
โอ้โอ้
ลุกขึ้นมา
เงา
เอ้าตีก้นอีก
ไอเด็กเวร
ปล่อยฉันนะปล่อยฉัน
ไอคนไม่มีอนาคต
ปล่อยฉันสิ
ลุกขึ้น
ปล่อย ปล่อย เ
ที่
ลือดออกด้วย อีดังบ้าอีตัวแสบ แล้วแกจะเสียใจถ้ารู้ว่าพ่อฉันเป็นใคร
บอกแล้วไง เก็บก้นบุหรี่ขึ้นมา เก็บ
ต้อมจะฟ้องพ่อ
โอ้อย่างนี้ดูดี ยิ้มหน่อยเออเออ เนี่ยอย่าดุนะอย่างนี้ดูดีแล้ว เออเออ เออเออ อะไรอีกอ่ะ ฮะ เอออะไร โอ้
มันแอบขายยา
ฮะ มันขายทิฟฟี่เหรอ
ไม่ใช่จะบ้าเหรอ ไอ้คนทางซ้ายเป็นคนขายแน่ถ้าหากเราตามไป เราต้องร่วมไปทั้งแก๊งเลย ตามไปเถอะ
ไม่ได้นะเรามีหน้าที่ตามหาเด็กหนีโรงเรียนไม่ใช่ไปตามจับพวกค้ายาเนาะ
ยาเสพติดพวกนี้มันก็เอาไปขายเด็กๆนั่นแหละนะ
นั่นมันหน้าที่ปปส โทรไปบอกที่โรงพักก็พอแล้วเนอะ
มันไม่ทันการ
ผมลูกผู้ชายพอคุณไปเองผมกลับบ้าน นี่ อะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย
อืม
เฮ้ย ปล่อยผมนะใส่กุญแจมือทำไมเนี่ยไม่เต็มใจไม่เต็มใจจะไปด้วยแหละโอ้ยไม่เต็มใจเลย ลากมาเสียงตายด้วย ย้ายนี่โถบอย่าข่มเขาโคขืนให้เจอปืนและกระสุนได้ไหม นี่ปล่อยผมนะ
ยิ่งดิ้นมายิ่งแน่นกว่าเก่าเนอะ
เออก็ เอากุญแจมาสินี่
ลืมมามา
อย่ามาอามดีกว่านะไหนไหนโอ๊ย
เราจับนมเหรอ
มีให้จับด้วยเหรอ
มาเร็ว
ซาลาเปาเซเว่น อุ้ยเบา
หมด
เฮ้ย ทำมาแต่ชาติปางไหนวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ ล่วงไปแล้วเออ เฮ้ยไปไงอ่ะ
คุกเข่า
เฮ้ยผมไม่ใช่เก้าอี้นะ
นั่งลงสิ
เออ เอาเหรอโอ้ยโอ้โหเอาเหยียบหัวซะเลยสิเออ
ขอบใจที่แนะนำ
โอ้ยเหยียบจริงเบาๆโอ้ยโอ้
ขึ้นมา
ฮะอึ๊บอึ๊บอึ๊บเออ เฮ้ยแล้วลงยังไง
ข้ามกำแพงลงไปก่อน
ผมไม่ใช่บันไดนะ
ไปสิไป
โถนี่ผมเป็นครูรู้จักไหมครูพ่อพิมพ์ของชาติอ่ะไม่ใช่บันไดพ่อพิมพ์อ่ะเออ
เออ เอา โอ้
โอ้
เล่นอะไรกันวะน่ะ
เบาเบาเบานี่โอ้ยนี่เยอะโอ้ยหมดละแถวนี้มีเขตคุณด้วยซ้ำเหรอ
เออ โอ้ อืม ตายเลยแบบนี้ฉี่สะดุดพอดี
เจอฉี่ข้างถนนอีกทีแกตายแน่
ทำไมอ่ะฉี่อยู่ก่อนแล้วอ่ะ
โอ้ย
เออ
เบาเบาเบาโอ้ โอ้โอ้ยตื่นเต้นไหมชีวิตตื่นเต้นโอ้โหมีปืนด้วยโอ้ย เออเออ
เอานะหนึ่ง
เออ
สองสาม
เฮ้ย ฮะ เฮ้ยโอ้โหปืนทั้งนั้น
ใครโทรบอกตำรวจไว้สันดาน
เราไม่ได้เป็นคนโทรนะเว้ย
อยากตายหรือไงทิ้งปืนลงกับพื้นนะ
พวกแกนั่นแหละแก พวกแกทิ้งก่อนสิ
ทิ้งปืนเอาไว้
เดี๋ยวนะ
แกทิ้งก่อนดิ
วะไม่งั้นเราไม่วางปืนหรอก
ทิ้งดิ
อยากตายหรือไงฮะเอาไงวะ
อย่าปืนมาจ้องหน้ากูนะไม่ชอบนะเว้ยเดี๋ยวของขึ้นจะหาว่ากูไม่เตือน
เอาไงก็ได้เว้ยถอยมาเลย
เอาดิทิ้งมาดิมาเลย
มึงแน่จริงมึงยิงสิเอ้า
มึงยิงดิมึงยิงดิ
อยากตายหรือไง
เข้ามาเลยทิ้งปืนก่อนสิทิ้งก่อนนะ
มึงยิงกูดิ
รีบทิ้งปืนซะ
ถ้ามึงไม่ทิ้งกูก็ไม่ทิ้งนะเว้ย
มึงยิงกูดิเอามึงยิงกูดิ
บอกให้ทิ้งปืนไง
ถ้ามึงไม่ทิ้งกูไม่ทิ้งเอาไป
มึงยิงกูก่อนดิ
อยากตายใช่ไหม
อย่านะเว้ยมึงยิงสิเอาเอาจริงด้วย
มึงไม่ยิงกูไม่ยิงอ่ะเอามึงยิงดิอ่ะมึงยิงก่อนดิ
อย่านะยิงสิ มึงอย่าท้ามึงยิงสิเว้ย
อ่ะมึงยิงดิมึงยิงดิ
ยิงมึงได้นะ
แน่จริงๆมาเว้ยมึงยิง
ไม่กลัวมึงหรอกเว้ย
ยิงดิเอาดิ
ก่อนสิ
ใครบอก
ยิงแล้ว
จับหน้าแก๊งก่อน
เฮ้ยนี่รีบหนีก่อนดีกว่านะคุณไม่เอาอย่าเข้าไป โอ้ย
ฮะ
อย่า เสียงใจมาด้วยนะโอ้ย เบาๆโอ้ยโอ้ย เอาเอาเอายิง ไม่รู้จักกันเลยเยอะ โอ้ย ไปก่อนด้วยไปดีกว่าเอ้ยกลับเถอะ
มานะ
เดี๋ยว โอ้โหจะลากไปถึงไหนเนี่ย โอ้ยบังไว้บังไว้บังไว้ โอ้โหโอ้โห เออเออโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อย่าตามกูมานะ
โอ้ย โอ้ย
หยุดนะ
เออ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 มันเชื่อเลยให้มันหยุดอ่ะเออโอ้โห โอ้ เออ ไม่ต้องกลัวมันโง่
อ่ะเร็ว
ไปเข้าไป
กระจายกำลังออกไปจับตัวให้ได้มากที่สุด
ครับ
อ้าว แล้วนี่ใครกันล่ะเนี่ยฮะ
เฮ้ยโอ้
โอ้โหโอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้ปล่อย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 ฉันฉันเป็นนอกเครื่องแบบนะเว้ยอ้า
โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโดนด้วยโอ้ยเจ็บด้วยโอ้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 
โอ้โอ้ โอ้ยเบาๆโอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยทำมาได้
โอ้ยเออ
ไอ้นอกเครื่องแบบนี่คืออะไรอ่ะ
เออ ก็ก็คงไม่ได้ใส่เครื่องแบบมั้ง ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีหน้าที่สืบราชการลับ
โอ้
อืม
โอ้ย
อืม
เฮ้ย
อ๋อ
หน่อยนะ
อืม
อ๋อ อ๋อ
คุณเยี่ยมมาก
น้อยนะนะตัวนี้เธอเป็นใครเขามาทำเสียแผนหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ฉันเกือบจะรวบมันได้ทั้งสองแก๊งอยู่แล้วเชียวมาทำเสียเอเนจีหมดเลยโอ้ยจะตบชัก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นไว้อย่า
เฮ้ยไป
เฮ้ยโอ้โหดึงวิกออกแม่งเลยพอหัวล้านเสียงกูก็เสียไปด้วยทำงี้ได้ยังไงวะ
เยอะ ไปเถอะ
หงุดหงิดนะเว้ยกว่าจะไต่เต้าออกมาถึงระดับนี้อยากจะเลื่อนขั้นก็เลื่อนไม่ได้เพราะแกนี่แหละปล่อยกูเสียกูเสีย
เร็วเข้าขึ้นมา
เออได้
เร็ว
โอ้โหทำไมต้องกลับทางเดิมด้วยวะเนี่ยไม่เข้าใจเลยโอ้ย
เออเออ
ทางสบายๆก็ไม่ไป เออ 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 เออ
ขอบใจ
โอ้ย หมดเรื่องหมดราวสักทีโอ้ย เสียวเกือบตายเมื่อกี้อ่ะเอากุญแจมาเลยมา
ฮะ อุ้ย
อะไร
หายไปแล้ว
ฮะ เฮ้ย
สงสัยทำตกตอนวิ่ง
จริงอ่ะ เฮ้ยพูดเล่นน่ะมาช่วยหาเย้ยเออเออ
จะโดน อย่ามาแตะฉันเชียวนะ
ก็จะหากุญแจ นี่นี่เออเออ
เออ เขาเจ็บนะ
เออ สงสารอีกเหรอเออเอาเป็นว่า เออ จับมือผมไว้ก็จะไม่เจ็บมากนะครับ <laughs> มันได้โอกาสนะครับ
อืมก็ช่วยได้
อืม
มากันแล้วเหรอ ไปกันหมดโรงพักเลยอ่ะทุกคนถูกเรียกไปจับแก๊งนักเลงยิงกันน่ะ เหลืออยู่แต่ฉันคนเดียว
เออแต่คือเออเออ
อ๋อแล้วนี่เธอไปซ้อมวัยรุ่นที่เจอข้างถนนใช่ปะ
ใช่ทำไมเหรอ
พ่อเขาเป็นพี่บิ๊กในเขตของเราเชียวนะอุ้ยเขาโมโหโทโสใหญ่โตเลยล่ะกำลังแล่นมาที่นี่แล้วเธอรีบหลบไปเหอะ
หลบทำไมอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
เขาเป็นเจ้าพ่อคุมคาเฟ่เชียวนะไม่ใช่นักเลงก็ใกล้เคียงแหละฉายาหมาเรียกพ่ออุ๊ยมาแล้วฉันหลบก่อนละ ช่างแนะนำกันดีจริงๆนะจ๊ะ
เออ เออคือเออไม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นไว้นี่เธอใช่ไหมที่ลงไม้ลงมือกับลูกชายฉันน่ะ
แล้วจะทำไม
เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับปล่อยไปอย่ายุ่งอย่าโมโหโทโสใจเย็นๆฉันบอกว่าแกไม่ต้องยุ่ง ใหญ่มากหรือไงวะ กล้าตีลูกชายฉันงั้นเหรอนี่นะ
โอ้
ฮะ
โอ้
เป็นตำรวจแล้วใหญ่นักใช่ไหม จ้องหน้าทำไม
เออคือ
เอาสิแกเก่งนักไม่ใช่เหรออีนางบ้าซ้อมฉันบ้างสิ เอาสิ
อุ้ย อย่าทำเธออีกเลยครับนึกซะว่าลูกชายคุณเดินตกบันไดรถใต้ดินก็แล้วกันนะ
โอ้โหตกรถใต้ดินเนี่ยนะ
โอ้
มึงเหยียดหยามลูกกูคิดว่าลูกกูโง่งั้นเหรอไหนลองบอกมาสิลูกฉันผิดอะไรฮะ
เขาสูบบุหรี่บนถนนทำตัวเป็นกุ้ยไม่มีพ่อสอนฉันก็สอนแทนให้นิดหน่อยเท่านั้น
มันสูบบุหรี่พ่อมันยังไม่ว่าเลยแล้วเธอเป็นใครกล้ามาตีมันแทนฉันที่เป็นพ่อนะฮะอีนางบ้า
ถ้าด่าฉันอีนางบ้าอีกแกจะโดนบ้างนะไอ้หน้าเหลี่ยม
<laughs> ปากอย่างเงี้ยอยากตายตั้งแต่ยังสาวๆใช่ไหมวะฮะ
เออคุณหมาเรียกพ่อครับผมจะจัดการอบรมลูกน้องเองนะครับ
จันแบบนี้มันต้องไล่ออกอยู่ไปก็เสียภาษีประชาชนเปล่าๆห่วยแตก
นี่ใจเย็นๆนะ
แกระวังตัวให้ดีนะเว้ยเดินกลับบ้านมืดๆจะมีคนตามไปส่งเฮ้ยพวกเราจำหน้าอีนางนี่ไว้นะเว้ยจะได้เดินไปส่งไม่ผิดตัวนะฮะ
เออ ครับเฮียเหลี่ยม
ถ้าแกแน่จริง ออกไปตัวต่อตัวกับฉันข้างนอกไหมล่ะ
แหมกำหมัดท้าเหย่งๆเลยนะนึกว่าฉันมีเวลาเล่นเป่ายิงฉุบกันหล่อนหรือไงฮะอีนางบ้าเฮ้ยห่วยแตก
ทำไม แกไม่กล้าวัดกับผู้หญิงนะสิ
อีบ้าปากเก่งอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้หน้าเหลี่ยม ฉันทนให้แกทำเธอไม่ไหวแล้วนะไอ้หน้าเหลี่ยม
โอ้ยน้ำลายกระเด็นใส่กูเลยไอ้เวรเอ้ยมองหน้าอยากโดนด้วยใช่ไหมได้จัดให้
เฮ้ย นี่ นี่ ไอ้เจ้าพ่อคาเฟ่ แกเป็นเจ้าพ่อแล้วทำไมแกมีสิทธิทำร้ายตำรวจได้อย่างนั้นเหรอวะ อ้าว
ไอ้นี่เป็นใครวะเนี่ยมันทำเสียงลากไส้ใส่กูทำไม
เป็นใครเหรอ อยากรู้แล้วว่ากูเป็นใครเนี่ยกูฆ่าคนวางเพลิงข่มขืนสาวพรหมจารีวัยเจ็ดสิบสามข้อหารวดพอใจหรือยังแกอยากตายคนหนึ่งใช่ไหมอยากใช่ไหมจัดให้ ฆ่าคนอีกสักคนหนึ่งโทษก็ไม่ได้หนักขึ้นเท่าไหร่หรอกนะอยากตายใช่ไหมแก
เออ
คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้
เออ
คุกเข่าลง
เออ
คุกเข่าลงไม่ได้ยินเรื่องไงกูสั่งให้คุกเข่าลง
เออ พวกมึงยืนเฉยกันทำไมเนี่ยมันเอาปืนจ่อหัวกูเสียวจนเยี่ยวจะราดแล้ว
เยี่ยวใส่โรงพักข้อหาหนักนะมึงกูสั่งให้มึงคุกเข่าลงมึงก็คุกเข่าเดี๋ยวนี้สิเฮ้ยโมโหนะเว้ย เออแล้วพวกมึง พวกมึงยังเฉยอีกเหรอเนี่ยเหรอกูสั่งให้คุกเข่าลง
ครับ
รวยแล้วใหญ่ใช่ไหม มึงใหญ่มากใช่ไหม เหม็นคนรวยวะ กูบอกคุกเข่าลงไงเรา คุกเข่าลงสิวะเรา เออเออ อืมงั้นทุกคนพูดตามฉันนะเว้ย
เออ
ขอโทษด้วยครับคุณตำรวจ
ขอโทษครับคุณตำรวจ
ขอโทษด้วยครับคุณตำรวจ
ให้ดังกว่า